ในช่วงชีวิตของคนคนหนึ่งครับ ทุกคนจะมีสิ่งที่เรียกว่าโมเมนต์ที่เป็นความทรงจำดีๆ เล็กๆ และอบอุ่นหัวใจ สลักไว้ในความทรงจำใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับ โมเมนต์คำนี้มาจากภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่าขณะหนึ่ง ช่วงเวลาหนึ่ง หรือความสำคัญณขณะนั้นๆครับ แต่โมเมนต์ในภาษาฟิสิกส์เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่อ่อนหวานและนุ่มนวลอย่างที่น้องคิดแน่นอนครับ ถูกต้องแล้วครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องโมเมนต์ของแรงครับ I know physics a little ตอนที่สามโมเมนต์ของแรง ไม่ต้องตกใจกับการเปิดตัวไปนะครับ เพราะว่ากระผมเนี่ยยังคงคอนเซปต์การเปิดตัวอย่างอึกทึกครึกโครมได้อย่างดีเยี่ยมเช่นเคยครับสำหรับเนื้อหาในบทนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อหาที่สั้นมากๆเลยครับ ใช่แล้วครับ สั้นอีกแล้วครับ รอบที่แล้วก็พูดอย่างนี้เลยครับโมเมนต์ของแรงครับ หรือเรียกสั้นๆว่าโมเมนต์ซึ่งเราจะแทนด้วยภาษาอังกฤษตัว M ครับ มันคือแรงที่กระทำต่อวัตถุและทำให้วัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่รอบจุดหมุนของตัววัตถุเองครับ ซึ่งการหมุนที่ว่าเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสองแบบก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกากับหมุนทวนเข็มนาฬิกา ขึ้นอยู่กับแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุครับโดยขนาดของโมเมนต์เนี่ยจะถูกนิยามด้วยสมการ M เท่ากับ F คูณกับ R โดย F เนี่ยคือแรงที่กระทำต่อวัตถุหน่วยเป็นนิวตัน ส่วน R คือระยะทางจากจุดหมุนของวัตถุจนถึงจุดที่แรงกระทำกับวัตถุในแนวตั้งฉากครับ มีหน่วยเป็นเมตร ดังนั้นเมื่อรวมหน่วยของ F กับ R เข้าด้วยกันแล้วเนี่ยหน่วยของโมเมนต์จึงมีค่าเท่ากับนิวตันเมตรครับ ทีนี้ตัวแปร R เนี่ยจะมีประเด็นกันนิดหน่อยครับเนื่องจากระยะทางระหว่างจุดหมุนจนถึงจุดที่แรงกระทำกับวัตถุเนี่ยเราจะพิจารณาเฉพาะแรงที่กระทำกับวัตถุในแนวตั้งฉากกับจุดหมุนเท่านั้นครับ ยกตัวอย่างจากภาพนี้ครับ ถ้าน้องใส่แรง หก นิวตันในทิศทางตามภาพนี้ และแรงตั้งฉากจากแนวจากจุดศูนย์กลางเป็นระยะทาง หก เมตร โมเมนต์ที่เกิดขึ้นกับวัตถุก็จะกลายเป็น สามสิบหก นิวตันเมตร ทิศทางตามเข็มนาฬิกาครับแต่ถ้าเกิดเราใส่แรง หก นิวตัน ทิศทางตามแนวเดียวกับจุดศูนย์กลาง ระยะห่างจากจุดศูนย์กลาง หก เมตร เท่ากับภาพก่อนหน้านี้ โมเมนต์ที่เกิดขึ้นจะเท่ากับศูนย์ครับ เพราะแรงที่กระทำแนวเดียวกับจุดศูนย์กลางเนี่ยไม่สามารถทำให้วัตถุเกิดการหมุนได้ครับ แล้วถ้าเกิดว่าแรงที่กระทำต่อวัตถุเป็นแนวเอียงแบบภาพนี้ล่ะ โดยจากภาพนี้แรงเนี่ยกระทำที่วัตถุทำมุม สามสิบ องศากับแนวแกนดิ่ง หรือว่าแกน Y น้องๆ พอจะเดาการหาโมเมนต์ในภาพนี้ได้ไหมครับถูกต้องแล้วครับ การแตกแรงในแนวแกน x แกน y ก็จะเกิดขึ้นในเรื่องโมเมนต์ด้วยเช่นกันครับ ดังนั้นเมื่อแตกแรงแล้วเนี่ยให้เราพิจารณาดูว่าแรงตัวไหนกระทำกับวัตถุในแนวตั้งฉากจากจุดหมุนครับ ซึ่งแรงตัวนั้นจะใช้ในการคำนวณโมเมนต์ครับ ส่วนแรงอีกตัวหนึ่งที่กระทำในแนวเดียวกับจุดหมุนเนี่ยจะไม่สามารถทำให้เกิดโมเมนต์หรือไม่สามารถทำให้วัตถุนั้นเกิดการหมุนรอบจุดหมุนได้ครับ สิ่งที่น่าสนใจต่อมาในเรื่องโมเมนต์เนี่ยก็คือระยะห่างระหว่างแรงตั้งฉากจนถึงจุดหมุนเนี่ยมีผลต่อขนาดของโมเมนต์ตามสมการเลยครับยิ่งแรงที่กระทำต่อวัตถุมีระยะห่างจากจุดหมุนมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยขนาดของโมเมนต์ก็ยิ่งมีขนาดมากขึ้นตามไปด้วยครับ แรงโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกากับแรงโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกามีความสามารถในการหักล้างกันครับซึ่งจะคล้ายๆกับการพิจารณาแรงในแนวแกน x แกน y ที่กระทำกับวัตถุครับแรงซ้ายหักล้างกับแรงขวาแรงบนหักล้างกับแรงล่างประมาณนี้ครับโดยแรงโมเมนต์ที่หักล้างกันเนี่ยก็จะดูกันว่าผลลัพธ์สุดท้ายแล้วเนี่ยแรงทวนเข็มนาฬิกาหรือแรงตามเข็มนาฬิกามีค่ามากกว่าครับ และอีกสิ่งที่น่าสนใจก็คือจุดหมุนนี่เองครับซึ่งนอกจากมันจะเป็นจุดที่จะทำให้วัตถุนั้นเกิดการหมุนรอบตัวมันแล้วบางครั้งมันก็ทำหน้าที่ในการรับแรงโมเมนต์เพื่อไม่ให้วัตถุเกิดการหมุนรอบตัวมันครับยกตัวอย่างเช่นป้ายของร้านค้าที่ยึดติดกับคานครับจุดหมุนที่ว่าก็จะอยู่ที่ปลายคานที่ยึดติดกับผนังครับซึ่งจุดหมุนนี้จะทำหน้าที่ในการยึดคานให้มันหยุดนิ่งเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดการหมุนครับไม่งั้นป้ายมันจะหล่นลงมา ทีนี้น้องๆก็เข้าใจหลักการทำงานของโมเมนต์กันแล้วใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเรามาลองทำโจทย์กันดีกว่าครับ จากภาพครับจงหาโมเมนต์ที่เกิดขึ้นที่จุดหมุนโมเมนต์ที่เกิดขึ้นที่จุดหมุนเนี่ยแน่นอนมันก็คือโมเมนต์ลัพธ์นั่นเองครับดังนั้นให้พิจารณาดูว่าแรงตัวไหนทำให้เกิดโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาและแรงตัวไหนทำให้เกิดโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกาครับมาเริ่มที่แรง สามสิบ นิวตันตัวนี้ครับที่มีทิศทางขึ้นข้างบนเนี่ยทำให้เกิดโมเมนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรทิศทางทวนเข็มนาฬิกาครับ จากนั้นให้พิจารณาดูแรง ยี่สิบ นิวตันที่ดูจะมีปัญหามากที่สุดครับเนื่องจากมันทำมุม สามสิบ องศากับแนวแกน x ครับทีนี้เราก็ต้องแตกแรงมันออกมาถูกไหมครับเราก็จะได้แรงในแกน x ทิศทางขวาเท่ากับ สิบ รูทสาม นิวตันและก็ได้แรงในแกน y ทิศทางลงข้างล่างเท่ากับ สิบ นิวตันคำถามต่อมาที่น้องอาจจะสงสัยก็คือแรงทั้งสองตัวนี้เนี่ยตั้งฉากกับแนวของจุดหมุนหรือเปล่าเอาล่ะในการที่จะตอบคำถามนี้นั้นน้องจะต้องเข้าใจก่อนว่าแนวของจุดหมุนเนี่ยไม่ได้มีแค่แกนนี้แกนเดียวครับแกนของจุดหมุนเนี่ยตามชื่อมาเลยครับมันสามารถหมุนได้รอบตามแนวของจุดหมุนเลยครับดังนั้นถ้าเกิดอยากรู้ว่าแรงสองตัวนี้ตั้งฉากกับแนวแกนของจุดหมุนหรือเปล่าให้ลองลากเส้นต่อท้ายของแรงแต่ละตัวย้อนกลับไปที่แนวแกนของจุดหมุนครับอย่างเช่นแรง สิบ รูทสาม นิวตันตัวนี้ให้เราลากเส้นตรงย้อนกลับไปจนถึงจุดหมุนครับซึ่งมันจะตั้งฉากกับแนวแกนของจุดหมุนครับซึ่งมีระยะห่างจากจุดหมุนจนถึงจุดที่แรงตั้งฉากกับแนวแกนมีค่าเท่ากับรูทสามเมตรครับโดยอ้างอิงจากแท่งตัวนี้ครับดังนั้นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับ สามสิบ นิวตันเมตรทิศทางทวนเข็มนาฬิกาครับส่วนแรงอีกตัวหนึ่งที่มีค่า สิบ นิวตันเนี่ยเราก็ลองลากเส้นต่อท้ายไปจนถึงแนวแกนของจุดหมุนครับเป๊ะตั้งฉากพอดีซึ่งจุดที่ตั้งฉากเนี่ยก็มีระยะห่างจากจุดหมุนเท่ากับ สิบ เมตรดังนั้นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตันเมตรทิศทางตามเข็มนาฬิกาครับ สุดท้ายให้เราเอาโมเมนต์ทั้งหมดที่ได้มาบวกลบกันครับ ซึ่งจะทำให้โมเมนต์ลัพธ์มีค่าเท่ากับ แปดสิบ นิวตันเมตร ทิศทางทวนเข็มนาฬิกาครับ อีกสักข้อหนึ่งเพื่อความสบายใจครับ จากภาพครับจงหาขนาดของโมเมนต์ที่จุดหมุนครับ โดยข้อนี้เนี่ยโจทย์ไม่ได้ให้ตัวแปรมาดังนั้นเราจะตอบติดตัวแปรเอาไว้ครับ เอาละเริ่มต้นเรามาพิจารณาแรงตัวบนก่อนครับ เมื่อแตกแรงออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้แรง F sin สามสิบ องศา หรือก็คือ F ส่วนสอง ทิศทางลงข้างล่าง ระยะทาง L จากจุดหมุน ดังนั้นแรงตัวนี้จะทำให้เกิดโมเมนต์เท่ากับ เอฟ แอล ส่วนสอง ทิศทางตามเข็มนาฬิกาครับ และแรงอีกตัวหนึ่งก็คือ F cos สามสิบ แต่ว่าแรงตัวนี้เนี่ยกระทำกับวัตถุในแนวเดียวกับแกนของจุดหมุนครับ ดังนั้นแรงตัวนี้ไม่ทำให้เกิดโมเมนต์ครับ ตัดทิ้งไปได้เลย ต่อมาพิจารณาแรงตัวนี้ครับ ถ้าอยากรู้ว่าแรงตัวนี้ตั้งฉากกับแกนของจุดหมุนที่จุดไหน ก็ให้ลากเส้นต่อจากด้านท้ายของแรงตัวนี้ย้อนกลับไปครับ เป๊ะ มันจะตั้งฉากที่จุดนี้ครับ ซึ่งมีระยะห่างจากจุดหมุนเท่ากับ สอง แอล ลบกับ L ส่วนสอง โดยเอาวัตถุชิ้นนี้เป็นตัวอ้างอิงครับ ก็จะได้ระยะทางเท่ากับ สาม แอล ส่วนสอง ดังนั้นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นจากแรงตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม เอฟ แอล ส่วนสอง ทิศทางตามเข็มนาฬิกาครับสุดท้ายนี้มาหาโมเมนต์ลัพธ์กันครับ ซึ่งโมเมนต์ทั้งหมดที่เราได้เนี่ยเป็นโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา ดังนั้นให้เอามาบวกกันทั้งหมดครับ ดังนั้นโมเมนต์ลัพธ์ทั้งหมดที่ได้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เอฟ แอล ครับ เอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับกับบทที่มีชื่อว่าโมเมนต์ของแรง part ที่หนึ่งครับ เนื้อหาเนี่ยมันง่ายเหมือนจะจบไปแล้วใช่ไหมครับ แต่แน่นอนมันยังไม่จบง่ายๆครับ กระผมยังมี part ที่สองรอน้องๆอยู่ ซึ่งมีชื่อว่าสมดุลต่อการหมุนครับแต่ผมรับปากได้แน่นอนเลยครับว่าถ้าน้องเข้าใจใน part ที่หนึ่งนี้ part ที่สองน้องไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่เลยครับ มันง่ายมากจริงๆครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดชอบและถูกใจคลิปที่ผมนำเสนอมาเนี่ย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้ายังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ